สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ลุงช่างเอาวัสดุตัวหนึ่งที่เราอาจจะใช้เป็นวัสดุที่ใช้ซ่อมแซมบ้านได้ด้วยตัวเอง นั่นก็คือวัสดุที่เรียกว่าประเภทกาว กาวที่ใช้กับการซ่อมแซมใช้งานในบ้านมันมีกี่ชนิด เรามาทำความรู้จักกัน กาวทั้งหมดที่ลุงช่างจะมาบอกเนี่ยรวมถึงทุกอย่างที่จะเอามาเป็นตัวซีลตัวยึดตัวเหนียวตัวอะไรก็ตาม อยู่ในหมวดกาวเนี่ยมีทั้งหมดแบ่งเป็น 7 ตัวนะครับลุงช่างจะไล่คุณสมบัติไปทีละตัว เราจะได้รู้ว่าโอ้ไอตัวนี้เอามาใช้กับตัวนี้ได้ไอตัวนี้เอาไปใช้แบบนี้ได้ ตัวนี้มีคุณสมบัติแบบนี้ อันแรกเนี่ยเราเรียกกันว่ากาวตะปู กาวตะปูนี่ก็คือไปซื้อถามหามาได้เลย เอามาเป็นหลอดไปฉีดโฆษณาใน Facebook ก็เยอะแยะ กาวตะปูเราจะใช้ในกรณีที่มันไม่เหมาะกับการตอกเราไม่อยากจะไปตอกผนังตอกแล้วผนังบางอย่างอย่างเช่นผนังเบาอะไรเงี้ยไปตอกแล้วปูนฉาบมันจะแตกถูกไหมครับเนื่องจากมันฉาบบางปูนฉาบมันแตกหรือกระเบื้องตอกมันแตกถูกไหมครับมันก็เลยมีวัสดุทดแทนก็คือกาวแต่ทำไมเรียกกาวตะปูเพราะว่ามันรับน้ำหนักได้มากเหมือนกับเราแขวนกับตะปูเลยเขาก็เลยเรียกกาวตะปูนะครับคือมันรับน้ำหนักได้ถึง180กิโลกรัมต่อตารางเมตรเยอะมากนะครับไอ้ตัวเนี้ยติดแล้วประเภทไปโหนได้เลยอ่ะถ้าดูในโฆษณานะครับตัวเนี้ยเหมาะกับการใช้งานอะไรนะพลาสติกอลูมิเนียมเหล็กเซรามิกไม้โลหะต่างๆคือแทบจะใช้ได้กับทุกชนิดเลยแต่อย่าลืมนะครับเมื่อมันยึดติดแน่นเหนียวทนมันย่อมแกะออกยากเพราะนั้นก่อนติดก็พิจารณาดูให้ดีตอนลอกอาจจะลำบากแล้วถ้างัดมันก็จะอาจจะดึงพวกวัสดุปิดผิวเนี่ยหลุดออกมาด้วยตัวที่2อันนี้รู้จักกันเยอะช่างใช้บ่อยเราก็ไม่ค่อยจะเรียกกาวนะครับแต่จริงๆมันคือกาวก็คือกาวซีเมนต์กาวซีเมนต์ก็คือผสมแล้วสีออกมาเหมือนปูนเลยเป็นน้ำเหนียวๆข้นๆใช้ตอนไหนครับส่วนใหญ่ช่างจะใช้ตอนปูกระเบื้องเดี๋ยวนี้ปูกระเบื้องมีได้2แบบคือใช้ปูนทรายปูนทรายปรับระดับแล้วก็ปูกระเบื้องอันนี้ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าปูสดแต่มันมีงานบางประเภทเช่นเลาะและปูใหม่หรือปูทับกระเบื้องเดิมหรือปูผนังเราจะไม่ใช้ปูนทรายละทีนี้เราจะใช้ปูนกาวอันนี้จะเห็นบ่อยนะช่างก็ชอบใช้เพราะว่ามันก็จะเหนียวดีทำงานง่ายนะครับก็เหมือนผสมน้ำแล้วก็ใช้เลยก็แน่นอนก็ใช้ส่วนใหญ่พวกกระเบื้องโมเสกแกรนิโต้พวกงานกระเบื้องเป็นหลักนะครับอันที่3กาวอีพ็อกซี่กาวอีพ็อกซี่เนี่ยมันจะเป็นกาวที่ต้องใช้ส่วนผสม2ตัวผสมกันปุ๊บใช้ปั๊บแห้งปุ๊บผสมปุ๊บยังไม่ทันใช้เลยอ่ะมันแห้งติดมือเลยคือมันแห้งเร็วมากแล้วมันแข็งมากอันนี้คือมันไม่เหมือนกาวตะปูตรงที่มันแห้งเร็วมันเหมาะกับบางงานที่แตะปุ๊บแทบจะเป่าพรวดเดียวแล้วแห้งเลยอย่างเงี้ยเราต้องการงานประเภทอย่างนั้นเนี่ยซึ่งคล้ายๆกับถ้าเราสมัยนี้นะมันก็จะเป็นกาวตาช้างแต่กาวตาช้างมันคือผสมเสร็จมาแล้วนะครับอันเนี้ยจะเป็นที่แบบพอจะใช้ถึงผสมสาร2ตัวผสมกันปุ๊บรีบใช้รีบจบแห้งแล้วติดมือเละเทะมากตัวนี้แต่อันนี้มันจะแข็งแรง นะครับ แล้วก็แข็งไม่ยืดหยุ่นเลยนะครับ ตัวนี้จะใช้กับแก้วก็ได้กระจกก็ได้ หินก็ได้เซรามิกก็ได้พลาสติกก็ได้ ไม่เหมาะกับใช้กับไม้ ถัดไปตัวถัดไปนี่ กาวลาเท็กซ์กาวลาเท็กซ์ก็อย่างที่เรารู้จักกันสีขาวๆขุ่นๆแห้งช้าถึงช้ามาก เมื่อไหร่จะแห้ง <laughs> ทำงานฝีมือนั่งเป่ากันแล้วเป่าอีก กาวลาเท็กซ์ก็จะมีคุณสมบัติอย่างที่เรารู้กันดีนะครับ ใช้เหมาะกับวัสดุบางอย่าง หลักๆ คือส่วนใหญ่จะใช้กับงานไม้นะครับ เพราะมันไม่ทำลายพื้นผิวไม้ แล้วก็มันจะค่อยๆเซ็ตตัวแห้งช้าๆนะครับ แต่ไม่เหนียวมาก ส่วนใหญ่เราใช้กับงานประกอบงานไม้งานเฟอร์นิเจอร์ อันถัดไปก็ใช้กันบ่อยหลากหลายคือกาวยาง กาวยางก็คือกาวสีเหลืองๆกระป๋องเหลืองๆเหนียวเหนียวหนืดๆอีๆเลยอ่ะนะฮะก็จะใช้กับงานประเภทพวกหนังพวกยางผ้าใบ PVC พรมงานไม้อะไรพวกนี้ได้ แต่มันจะไม่เหมือนกาวตะปู คือมันไม่แข็งแรงเท่ากาวตะปูก็จริง แต่มันยังสามารถจะเรียกอะไรวะ ดึงออกจากกันได้ แยกออกจากกันได้ ถึงจะมีคราบแล้วเข้ามาต้องมาขัดมาถูกัน แต่มันก็ยังสามารถจะแยกออกจากกันง่ายกว่า ตัวถัดไปเนี่ยเราไม่ค่อยเจอนะ มันคือกาวขาวสีออกใสๆเขาเรียกกาว glass adhesive นะครับ มีคุณสมบัติที่ดีคือทนทานต่อสภาวะอากาศและอุณหภูมิได้ดี จริงๆ คนที่ใช้เนี่ยจะเป็นช่างทำรองเท้านะครับเขาจะใช้ในงานซ่อมรองเท้าก็จะมีความเหนียวทนทานมากนะครับ ใช้กับเครื่องหนังใช้ยางฟองน้ำไนล่อน PU หนัง PU อะไรพวกนี้ มีอะไรอีกเอ่ย กาวซิลิโคน ซิลิโคนก็ทำหน้าที่เป็นกาวอย่างหนึ่งถูกไหมครับ มันมีความยึดเหนี่ยววัสดุ2ชิ้นเข้าด้วยกัน ก็เหมาะกับการใช้งานซ่อมแซม ส่วนนี้เราจะค่อนข้างจะคุ้นชินอยู่แล้ว ก็ช่วยอุดรอยแตกรอยร้าว มีความยืดหยุ่นอยู่ในตัว ก็ใช้สารพัดละครับ ซีลกระจก ขอบกระจกขอบอลูมิเนียม ขอบกระเบื้อง ขอบเคาน์เตอร์ ขอบอะไรก็ต่างเนี่ยใช้ได้หมด อีกอันหนึ่งที่ต้องมาพูดถึงซิลิโคนปุ๊บมาคู่กันเลย และใช้กันผิดเสมอคือกาวอะคริลิก ซึ่งบางคนก็เหมารวมว่ามันคือซิลิโคนแต่ไม่ใช่ มันเป็นกาวอะคริลิก กาวซิลิโคนนั่นเนี่ยมัน ทาสีทับไม่ได้นะครับ แต่กาวอะคริลิกเนี่ยคล้ายๆซิลิโคน แต่ว่าความยืดหยุ่นน้อยกว่า ความเขาเรียกความยึดจับก็น้อยกว่าอ่ะแล้วทำไมไม่ใช้ซิลิโคนล่ะ มาใช้ทำไมกาวอะคริลิก เพราะกาวอะคริลิกเราใช้งานในบ้านที่ไม่โดนแดดโดนฝนโดนอะไรมาก ข้อดีของมันคือทาสีทับได้ นึกออกไหมเช่น ขอบฝ้ากับผนังของลุงช่างมันอ้าวจากกันมีรูโอ้ยไม่ชอบเลยมาลงแมลงเข้าได้ ถามว่าลุงช่างจะใช้อะไรครับ ลุงช่างใช้กาวอะคริลิก เพราะมันไม่ต้องการการยึดเกาะอะไรมากมาย มันแค่ไปปิดรอย และที่สำคัญที่ลุงช่างใช้กาวอะคริลิกเพราะอะไร เพราะลุงช่างจะได้เก็บสีได้เห็นไหมถ้าใช้กาวซิลิโคนได้ไหมได้ครับ แต่เก็บสีไม่ได้ มันก็ไม่สวยไงอยู่ในบ้านเห็นไหมมันก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกกับงานถูกกับประเภท หมดละเห็นไหมเนี่ยแค่กาวเนี่ยมันก็ยังมีหลายๆชนิดหลายๆคุณสมบัติถ้ารู้เราก็หยิบใช้ถูกหยิบใช้ถูกมันก็แก้ปัญหาได้หยิบใช้ผิดแก้ปัญหาได้อย่างก็อาจจะมาเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมบางคนไปใช้กาวซิลิโคนเอาซิลิโคนมายิงแล้วก็สวยงามเรียบร้อยอุดเรียบร้อยถึงเวลาเอาสีไปทามันไม่ติดอ่ะทีนี้ทำไงอ่ะมันก็ไม่สวยไงใช่ไหมมันก็ต้องมาแก้กันอีกรอบนึงบางทีเนี่ยมันไม่ต้องการการแข็งแรงมากมันแค่ปิดร่องเอ้ยเอา อะคริลิกดีกว่า เห็นไหมฮะทุกอย่างความรู้ทุกอย่างมันมีประโยชน์นะครับอาจจะเล็กๆน้อยๆตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยแต่ความรู้มันก็จะเหมาะกับปัญหาเฉพาะบางอย่างบางตอนการที่เรารู้ไว้ตอนนี้อาจจะไม่ได้ใช้แต่มันมีโอกาสที่เราจะไปเจอปัญหาที่สิ่งเหล่านี้จะไปแก้ได้ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ